สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาแยกหน่อบอนสีอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็น บอนสีเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ดูนี่ที่เราเคยทำคลิปไปนะคะ เขามีหน่อแล้วค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่เต็มเลยนะคะ ก็มีเผือกบ้างนะคะ แล้วก็สวยบ้างนะคะ ก็ที่เห็นๆก็น่าจะเป็นประมาณ4หน่อนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพรเจ้าสัวค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ นี่พรเจ้าสัวก็มี2หน่อแล้วค่ะ เนาะ อันนี้จะเป็นแสนคำแมนค่ะเพื่อนๆค่ะ แสนคำแมนนะคะ นี่ แสนคำแมนก็นี่ค่ะ เห็นไหม แสนคำแมนก็2หน่อค่ะเพื่อนๆ ดูสิ อันนี้ก็จะเป็น มหาเทพ เอ้ย มหาเศรษฐีค่ะเพื่อนๆนี่ ตัวนี้จะเป็นมหาเศรษฐี ตัวนี้ก็2หน่อค่ะ2หน่อหรือ1หน่อวะ อ๋อ อันนี้ก็2หน่อค่ะเพื่อนๆเนาะ แล้วก็จะมาทยอยแยกๆไว้นะคะนี่ เพราะช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วค่ะเพื่อนๆเนาะ เขาจะได้โตไวๆนะคะ นี่ มาให้เพื่อนๆทำให้เพื่อนๆได้ชมนะคะอ้อลืมนะคะ ก็จะมีนางรากสดอีกค่ะเพื่อนๆที่พร้อมแยกนะคะ ลืม นะคะนี่ เดี๋ยวนะ นี่ <coughs> นางรากเทวีนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวจะมาแยกๆนะคะ ให้หน่อละสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหม มาฮาร์ปเลยค่ะแม่เขาก็ฮาร์ป ที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะตอนนี้ก็บอนสีก็เริ่มทยอยให้หน่อกันเต็มเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ ก็มีตัวไหนอีก อันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อน อ๋อแล้วก็จะมี นารีบูรพานะคะเพื่อนๆนารีบูรพาก็ แยกได้แล้วนะคะ นี่นารีบูรพา นี่ ก็เตรียมทำไว้นะคะ เนาะอาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าแยกให้เพื่อนๆได้ชมนะคะเพราะว่า ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ แล้วก็ไม่มีคนถ่ายให้ด้วยพอดี อัดคลิปแต่เช้านะคะอ้อมนต์สวรรค์ก็แยกได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ มนต์สวรรค์ก็แยกได้แล้วนะคะ นี่ ก็ค่อยๆทำไปเนาะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมา ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เนาะเดี๋ยวเราไปชมกันตอนที่เราแยกเสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับการแยกหน่อบอนสีนะคะเพื่อนๆต้องวางแยกอย่างนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเขียนป้ายชื่อปักนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเรา ได้อะไรกันไปกี่หน่อแล้วนะคะ แสนคำแมนก็จะได้นี่ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่นะคะนี่ตัวนี้ก็ป้ายสวยเลยนะคะนี่ นี่นะคะนี่แล้วก็จะมีแบบหน่ออย่างนี้อันนี้เป็นเขี้ยวเกาะเกร็ดนะคะ เดี๋ยวจะไปวางไว้ตรงนู้น เดี๋ยวจะให้ดูเกาะเกร็ดนะ อันนี้จะเป็นเขี้ยวเกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็นี่เห็นไหมอันนี้แสนคำแมนนะคะนี่ ก็ได้มา3เนาะ โอเคค่ะมนสวรรค์ได้มา1นะคะมนสวรรค์ได้มา1เนาะ มนสวรรค์ได้มา1ก็นางรากสดนางรากสดได้มา2นะคะ นี่กับอันนี้นะคะ เห็นงอกขึ้นมาพ้นดินก็คือนี่1อันพอหรือดูปุ๊บมีอันนี้นะคะนี่แล้วก็ มีเขี้ยวเขานะคะนี่มันก็ค่อนข้างที่จะยาวนะคะเพื่อนๆนี่ ก็ได้มา4นะคะ4เขี้ยว ที่เราแสะเขี้ยวนะคะ4เขี้ยวกับอีก2หน่อนะคะ พรเจ้าสัวค่ะเพื่อนๆค่ะก็นี่ค่ะพรเจ้าสัวแดงๆนี่ค่ะนี่ ได้มา3นะคะอันนี้ก็พรเจ้าสัวนะคะ นี่ ต้นแม่ตัดโกนเลยค่ะ ไม่สวยเลยเนาะ มาขอบๆเองแต่ก็ลูกออกมาสวยเลยค่ะเห็นไหม พรเจ้าสัวนะคะ มหาเศรษฐี มหาเศรษฐีได้มา1ค่ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม แต่ว่าก็ไม่ค่อยป้ายนะคะเหมือนแม่เขาสวยมากๆเลยเพื่อนๆเห็นไหม ดูสิ แม่สวยมากๆเลยเนาะ สำหรับมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะนารีบุรพา นารีบุรพาได้มา1นะคะ นารีบุรพาได้มา1เนาะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ signature ของเรานะคะ <laughs> main หลัก เมืองเกาะเกร็ดค่ะเพื่อนๆค่ะ เมืองเกาะเกร็ดได้มา6นะคะเพื่อนๆ6แล้วก็6หน่อกับอีก2เขี้ยวนะคะนี่เห็นไหม แต่ว่าพวกนี้จะรอดหรือเปล่าอันนี้เราไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเขาเผือก มาเลยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ก็ รอดไม่รอดก็ค่อยว่ากันเนาะ เนี่ย แต่อันนี้รอดแน่ๆ นี่ได้มา6นะคะ นี่ต้นแม่เขานะคะ ก็ ลองย้อนไปดูคลิปนะคะเพื่อนๆประมาณกี่เดือนเองอะ ประมาณกี่เดือนนะ ไม่แน่ใจน่าจะ3 เดือนได้ไหม3 เดือน2 3 เดือน4 เดือนหรือเปล่าเนาะที่เราได้หน่อมาเยอะขนาดนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเลี้ยงทำจำนวนเนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับนะคะ ว่าทำยังไงให้บอนสี ออกหน่อดกนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราจะเลี้ยงทำจำนวนนะคะ เนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะก็เนี่ยบอนสีมันก็จะอิเล็กเคขะอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็หน้าฝนเนาะแล้วก็อากาศ มันเราก็จะทำกันแต่เช้าๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะเอาแม่พันธุ์ออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็จะเอาบอนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเอาไว้ในตู้นะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ จากไปกับเมืองเกาะเกร็ด